สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยาก หยุดหนึ่งวันนะคะบ่ได้อัปเดตวันหยุดให้พี่น้องเบิ่งเลย เฮ้ามาอยู่ที่บ้านป๋านึกค่ะ อ่าพัก พักแรมพักใจอยู่ที่นี่ บ้านป๋ามีครบทุกอย่างให้เราพึ่งพาอาศัยขอบคุณป๋านึก ผู้ใหญ่ใจดีบ้าน เอ บี แห่งโคราชนะคะขอบคุณมากๆเลย กินข้าวหัวกระอิ่มพี่น้องเอ้ยปนป่า ลืมทายให้พี่น้องเบิงอันนี้เก็บไปล้างด้วยลูก
บ้านบ้านเจ๊กแจ๊กจ้า
เออเป็นบ้านของแจ็คกี้ไปแล้วนะคะ เราก็
บ้านเจเจ เขายังไม่ตื่น
ร้อน ห้อนพี่น้อง เกิบคอยยึดใส่เอา เราก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเราจะเล่นสระว่ายน้ำนะคะ นี่คือมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งเพราะว่าเสียไปใส่
ไม่เล่นมึงตายมาสั่น
เมื่อคืนนี้เฮากะปาร์ตี้กัน นิดหน่อยนะคะพี่น้อง แบบกรุบกรีบ <laughs> ดูสิ มาดูสระว่ายน้ำของเรา เปิดน้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนก็ได้เล่นลงรอยเลยค่ะ สระว่ายน้ำมันกุ้งขวงของเรา มาอัปเดตให้พี่น้องเบิงให้พี่น้องเพิ่น ถามว่า ผู้ใดอยู่ใสอะไรยังไงแจ็คกี้มากับ มีแจ็คกี้ มีโมด มี อาร์ม มีแม่นุชมีหมูหวาน มี ลูกอ่า ตีมิก มี น็อต มี อ่า เอียงเกาะ ไทยเกาะ เอียนบิ๊กไอ นะคะ มองอยู่ห้องก็อยู่สิ อยู่ดี กินดี มีความสุข จะไปเล่นน้ำแล้วพี่น้องถ้าไม่ลาบ๊ายบาย